ก็ วิ่งเร็วปูดเลยเดี๋ยวล้ม ก้า ดูมันวิ่งไปนู่นละวิ่งปูด แม่ไปไหน แม่ไปไหนอ่ะ นู่นแม่กับเจ้านายอยู่นู่น งี้ นี่งี้ถูกแล้วไปงี้ไปงี้ ดู วางล้ม นี่เข้างี้เข้าไปดิเข้าไปดูดิเข้าไปดูแพะงี้ก้า งี้งี้งี้ เข้าไปทางนี้ มางี้ ดูดิตัวอะไร ดูดิตัวอะไร ไก่ ไก่ ไปหาแม่ก่อนไป เดี๋ยวป๊าป๊าไปสั่งกาแฟก่อนป๊าป๊าอยากกินกาแฟ อะไรนะ ไหน ไหนวะอ๋อนู่น เจ้านายเต่าเหมือนที่เจ้านายเลี้ยงเลยเนี่ย เดี๋ยวมันจะตัวใหญ่แบบนี้เลยลูก เห็นไหมเต่าเต่าเต่า นู่นเต่าอยู่นู่น ตามไม่ดีจ้า ใช่ ตาไม่ดี เต่าบิน เต่าบินเหมือนก้ามีแพะด้วย เหม็นแพะไง
เออนั่นแหละ
มันฉี่ ฉี่ ฉี่ ร้องแข่งกับมันเลย
ทนาย กล้าปีนขึ้นไปเร็วไปปีนสไลเดอร์
เต่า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  นี่มัน บ้านพันไม้สามโคกเพิ่งเปิดยังไม่มีคนมาเลย แต่เดี๋ยวคนเยอะแหละ นี่ก็จะมีพายลงพายเรือกิจกรรมเด็กๆเยอะ สไลเดอร์ สไลเดอร์ สไลเดอร์ใช่ไหม ถ้าตัวไปนั่งมันก็กลิ่นเยี่ยวแกะกลิ่นเยี่ยวแพะ
เฮ้ยปากกระแทกแตกเลย
แหมเดี๋ยวปากแตกเดินธรรมดามึงยังล้มเลยก้า
เอาละปะดูนี่ดูมันนี่ดู
อ่ะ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 
มันจะกล้าไหม
อ่ะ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 
ต่อไปลูกจะคลองนะลูกคลองปล่อยเขาก่อน
อืม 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 อืมอืม เนี่ยมีไก่ด้วยไก่เต็มเลยก้า บ้านพันไม้สามโคกพี่ดิดอยู่ตรงสามโคกนี่เองใกล้ๆบ้านพันไม้ ไป ไปเลย ไปไปเดินไปเลยลูก เดินไปเดินไป เจ้านาย มันจะระห่ำนะ ก้านี่ safe หน่อย มาสไลด์มา ก้าโอ้โห มาเลย
จับทำมือไงก้ากอดอกกอดอกไว้เดี๋ยวไป
โอ้โห มาเดี๋ยวรับเร็วป๊าป๊ารับ หันหลังลงกลัวกลัว โอ้โหโอ้โหโอ้โหมึงลงกันดินเลย สนุกไหม สนุกมันบอกสนุก ไปโน่นอีกไปโน่นอีก อืม
ถึงรุ่นพี่เขาเล่นสองรอบ
กล้า มึงนี่แบบ เอาไง เอาไง แวะมีแวะ เหนื่อยยัง เหนื่อยไหม ปะโท ปะโท เหนื่อยยัง
ไม่เอาจะจับเลย เชือกก็ไม่มีจับ
เอา พี่เจ้านายแซงแล้ว
ใครลงหาป๊าป๊าก่อนชนะ
เออ อ้าวกล้าเอาไงเอาไงดี เอากอดอกลงดิกอดอกลง อะไรนะ
กลัว
กลัวโอเคชัดเจน ครับ ไม่อุ้มสไลด์ลงสิ เอาข้างหน้าลง อ่ะมึงสไลด์ลงนี่มึงลงยันพื้นอ่ะดูเดี๋ยวดูมัน อ่ะภาพ <laughs> มีพัฒนา โอเคกูดไปพายเรือดิแม่พาไปพายเรือดิ กาเนี่ยมีเรือด้วย นี่ พายเรือดีกว่าต้องให้แม่พาย เพราะว่าป๊าป๊าพายไม่เป็น พายเรือพาลูกพายเรือ ป๊าจะไปซื้อกาแฟแล้วเปิดแล้วมั้งนะ เขาเปิด10 โมงนะ เผื่อใครจะมาเนี่ยเขาเพิ่งเปิด 10:08 น. มันก็จะกล้ามานี่เดี๋ยวตกน้ำหัวขมำเขาก็จะมีแบบว่าระบายทรงระบายสีอะไรอย่างเงี้ย ปลูกข้าวอย่างเงี้ยมีหมด พาลูกพาหลานมาพี่ดิดพาหลานมาดิ เนี่ยมันจะเป็น ระบายสีทำไข่เค็มปั้นดินเหนียวอะไรอย่างเงี้ยอยู่สามโคกเอง
พายเรือของเจ้านาย แม่อยากพายเรือ อยากพายเรือ
นั่นแหละ วางตกไอ้ก้า มึงนี่แม่ง
เอามา
คือแม่งต้องแบบว่ามีเชือกจูงอ่ะไอ้ก้า เดี๋ยวนั่งก่อนนั่งก่อน นั่ง
เอาแล้วนาย
นายลงป๊าป๊าจับให้อ่ะ ลง
โอเค กล้ายืน
กล้ายืนก่อนให้แม่นั่งก่อน
เอาละเอาละเอาละ ว้ายอุ้ยอุ้ยร้อนร้อน เอายัง
ไป
เอาแล้วเหรอเห็นไหม เอาแม่มาเอาแล้วแม่จะพายยังไงอะ
พี่ไนท์ไม่มาครับพี่ไนท์เสาร์อาทิตย์ตื่นเที่ยงนู่นน่ะ วันอาทิตย์พี่ไนท์หยุดวันเดียวตื่นเที่ยง
พายฝั่งนี้เราไปโค้งพอกลับแล้วพายไปข้างหน้าหน่อยเห็นไหมมันจะเหเหเห
ไงมั่งโอ้โหเนี่ยมือไม่พายเอาพายลาน้ำ ของจริงตัวจริงเลยไอ้คนเนี้ย พายก็ไม่พาย หนุกไหมก้า
โอเคยัง เอาอีกเหรอ
เอาอีก ใช่ ใช่ เอาอีกใช่ใช่ไหม
โทษโทษโทษ นี่เห็นไหม ไปฝั่งนู้นหน่อย
อันนี้ไม่เสียค่าเข้านะแล้วก็ มีพวกกาแฟพวกข้าวพวกอาหารขายเนี่ยมันจะเป็นคาเฟ่ ตรงนู้นเป็นบ้านต้นไม้เป็น เหมือนขึ้นไปอยู่บนต้นไม้อะแล้วก็นั่งกิน แล้วก็ยาวไปข้างหลังก็จะเป็นคลองเลย นั่งตรงริมคลองอะเย็นตัว อ้าวชน ตัว นายระวังตกน้ำไม่ต้องยืนลูก ลึกป่ะลึกป่ะแม่ลงดิไม่ลึกหรอกเห็นพื้นอยู่นี่ เออไม่ลึกเห็นละ อ้าว <laughs> เปียกตูดแล้วสมน้ำหน้า แม่เปียกตูดอีกแล้วเจ้านายเปียก2 วันติดเลย ใช่ไหม ไป พอขึ้นแม่เหนื่อยแล้ว
จ้าลง โอเค
โอเคกล้าหนุกไหม หนุกโอเค ชอบไหม
โอ้ย
เอาไงท้อง เดี๋ยว
ให้แม่หน่อย
เอา นู่นมีดำนาด้วยเจ้านายไปดำนาเปล่า
ไปดำนา พอเดี๋ยวแป๊บนึงป้าแป๊บนึง
ไปปลูกข้าวไปดูดิเขาปลูกข้าวกันยังไงไป ไป กล้าไปนู่น ไปแล้วแม่ไปนู่นแล้ว
อ๋อสมัยก่อนไง มันคือโยกโยก
โยกน้ำไง
มันนั่งน้ำออกมาปะ นี่ นี่เอาแล้วนะ
เมื่อก่อนเวลาจะอาบน้ำต้องแบบนี้ลูก
เห็นไหมนี่เวลาเมื่อก่อนนี้ อะไรเลย
เมื่อก่อนเวลาแม่ไปทำนาลูก
ใช่
แม่ก็จะมาโยกอย่างนี้เลย
ไม่ใช่โยกค่ะเขาใช้นี่เลยดิหมุนวุบวุบวุบแล้วก็ใช้เครื่องไง
ระวังหนีบมือน้อง
ระวังระวัง ใช่พอแม่จะล้างมืออย่างงี้อ่ะก้าแล้วโยกให้แม่หน่อยสิอยากได้น้ำจังเลย
ล้างมือ
โยกหน่อยครับ ไอ้ เบาเบา
เบาๆ
เหงื่อเหรอเนี่ยเหงื่อเหรอ
เนี่ยมันก็จะไปดูดน้ำมาจากในบ่อนี่แหละ ไงออกมาก้านี่มันต้องโยกแรงๆลูก เนี่ยมาแล้วเห็นไหม เอาก้าไปล้างมือ ล้างมือ โอ้ยเย็นไหมเย็นไหมเย็นโอเค ไป let's go ไป ไปตรงนู้นไปตรงนู้นตรงนู้นมีอะไรมีบ้านต้นไม้นี่ ขึ้นข้างบนบ้านต้นไม้ไหม ไป แม่ไปแล้ว เนี่ยเป็นคาเฟ่ครับ ฮะ อยากได้อยู่แต่ข้างบ้านอะอยากปลูกแนวเฟิร์นอย่างเงี้ยมันเย็นดิ อยู่สามโคกครับพี่ อยู่ตรงวัดบางเตยเดี๋ยวผมปักหมุดให้แต่จริงๆอะ search เลยก็ได้ search ว่าเนี้ย บ้านพันไม้แบบเนี้ย เปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์ ก็มีแบบยาวไปเรื่อยๆมี สอนปลูกผักทำไอตรงไอติมอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยปลูกผักก็ตรงนี้ครับปลูก10 บาท เนี่ย เอาอะไรบ้างเดี๋ยวต้องไปสั่ง นี่ทำไข่เค็ม มาตอนนี้คนน้อยอันนี้ปลูกข้าว นายปลูกข้าวไหมเนี่ย
เล่นไว้ปลูกข้าว
ระวังนะลูก จับเด็กเหรอจับเด็กสอนไว้ลูกเนี่ยไอ้พวก ไม่ตั้งใจเรียนเนี่ยไม่ชอบเรียนหนังสือเดี๋ยวป้าซื้อนาให้ นาเดี๋ยวนี้ไม่ถูกกันนะ ระวังนะลูก มันคมนะ
มาเร็วมาเร็ว
นี่ตักน้ำรดน้ำต้นไม้ริมคลอง
โอเคไปเลยนี่กล้าถือตรงนี้ ไปนี่รถนี่ โอเค ที่นี่แบบว่าดีไม่ต้องรถเอง
เดี๋ยวไปรถที่บ้านนะลูก เดี๋ยวป้าซื้อให้คนละอันเอาไหม
ไปที่อื่นก็บ้างสิลูกไปตรงนู้นบ้างลงตะกระถาง
รถตรงอื่นบ้าง
โอ้โห เอาอีกไหมกล้าเอาอีกไหม เอาอีก
เอาอีกเอาอีก
ไอ้นี่ชอบใช้แรงงานมันชอบ
ก้ามันสายอาสา
ไปนู่นทางนู้น
ส่วนเจ้านายมันจะแนวขี้เกียจ คนละทรง ไอ้นี่ชอบ ไอ้นู่นขี้เกียจไอ้นู่นรักสบายเหมือนป้า ไอ้นี่สายทำงานเหมือนแม่ ไอ้ก้าเหมือนแม่ไอ้เจ้านายเหมือนป้า ไป อยู่กับแม่นะเดี๋ยวป้าไปซื้อกาแฟ นี่เราก็ไปซื้อกาแฟตรงบ้านนั่นน่ะแล้วก็ จะไปนั่งตรงไหนก็อันนี้แต่เขาจะมีไอ ตัวส่งสัญญาณเรียกอะว่าเสร็จแล้ว ตัวมาดูเดี๋ยวลูกตกน้ำฝั่งนี้มัน ไม่มีอะไรกั้น อันนี้ก็นั่งแบบริมคลองอ่ะอันนี้เป็นคลอง รู้ว่าคลองอะไรคลองสามโคกวะ เป็นคลอง บ้านต้นไม้ตรงนี้ก็มี นั่งเย็นๆ
ต้นไม้
ก้า ป๊าไปซื้อเฟรนช์ฟรายก่อนนะโอเคไหม โอเคอยู่กับแม่นะ อยู่กับแม่นะโอเคไหม โอเคไหมเอา จมจมจม จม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 
ป้าจะอยู่นี่
เจ้านายอยู่นู้นแล้วเจ้านายขึ้นไปนู่นแล้วนะ ฮะอันนี้มันชอบตามพี่ วางล้มนะเห็นไหมพอขึ้นน้องก็จะขึ้นตาม หืม เอา
จะทำหน่อย
ถอดเท้าหน่อยเหรอ เขาให้ถอดรองเท้าใช่ไหม เขาบอกให้ถอดรองเท้าก่อน อ่ะ ถอนเท้าก่อน
สบายอ่ะ
รักษากฎด้วยนะมึง <laughs> กล้า รักษากฎด้วยนะ ดูน้องด้วยนะลูกเดี๋ยวน้องตก
แม่เดี๋ยวก็ดำนาเหมือนเขานี่แหละ
อืม
เฮ้ยเดี๋ยวก็ แม่นะ
อืม
เดี๋ยวก็ จะมาไปขุดหลุมกว่าขุดหลุมนา
อืม อืม
อยากหมดไม่สนใจใครก็บายอ่ะ
อืม โอ้โหมันบอกโอ้ยสบายโอ้โหโอ้โห สบายไหม โอ้ <laughs> สบายไหม หนาวมันหนาวตรงไหนร้อน เหงื่อแตก ไป มาลงมาไปหาแม่ไป หาแม่ เอา bye bye ก่อน ฝากกดไลค์
กดติดตาม
กดอะไรอีก
กดที่
กดกระดิ่งด้วยนะ
เข้าไป กดเนื้อนะ
bye bye
บ๊ายบาย
สวัสดีครับยังไง
นี่ครับ
โอเคครบ